สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ click160 แล้วนะครับ วันนี้นะครับจะมา บอกวิธีการเปิดปิดเบาะนะครับโดยเฉพาะนะครับเห็นบอกว่าปิดกันยาก นี่แหละมันปิดไม่ยากครับ มานะครับ อ่าเปิดกด การปิดนะครับ เอาลงตรงๆนะครับ ตอนออกมาศูนย์เขาอาจจะแบบ บอก บอกไม่ละเอียดนะครับ ก็คือตรงนี้ มันขยับได้เวลาเอาลงนะครับ เอาลงตรงๆเพราะว่าถ้าเอาลงไม่ตรง สมมติเอียงมานิดนิดนึง ลงมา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 ปุ๊บ เห็นอันนี้ครับ อันนี้ มันจะค้ำอ่ะเรียบร้อย บางคนเอาลงมา นี่เลย ปล่อยจากตรงนี้เลยภาพแต่มันไม่ตรงครับ เบาะพังนะครับระวัง อันนี้มาค้ำได้นะครับมันไม่ได้แบบ นี่ได้เพราะว่ามันเอียงได้ครับมันขยับซ้ายขวาได้ ลาก็เอาลงตรงๆครับ ลงมาตรงๆครับ อ่ะพอมันค้างอยู่ตรงนี้ครับ กดแก๊กเดียวครับ นี่ครับเข้าไปแล้ว มันปิดยากเพราะว่า เอาลงมาปุ๊บทุบเลยปรับทุบงี้เลย มันไม่เข้านะครับทุบเห็นไหม ทุบแล้วมันไม่เข้าครับ ฟังเบาๆครับไม่ต้องไปรุนแรงกับมันมาก เดี๋ยวน้องเจ็บ กดลงไปครับ เดียวก็เข้าแล้ว ไม่ควรทำเลยคือนี่ครับ ปล่อยปั๊บ ลงไปอย่างนี้นะครับ ขนาดผมปล่อยลงไปเองเอามือรับไว้ไออันนี้มันยังค้ำเลย นี่ครับมันค้ำอย่างนี้ได้เอียง อันนี้ไม่ใช่โชค ไม่ใช่โชคค้ำเบาะนะครับ โอ้โหเมื่อกี้ยังเงียบๆอยู่เลย พอผมถ่ายปุ๊บไม่รู้รถทั้งรถทั้งเครื่องบินผ่านมาเลย <laughs> นี่ครับไม่ใช่โชคนะครับ ไอ้ขอบเบาะนี่มันค้ำครับ ก็ปิดก็ลงมาเบา พอมันอยู่ตรงนี้ปุ๊บผมก็กดเข้าไปครับ แค่นี้ครับเบาๆมือครับ บางคนอาจจะชินในรุ่นก่อนๆรุ่นเก่าๆก็คือ ไอ้ตัวพวกเนี้ยมันไม่ได้อยู่ลึกแบบนี้ มันจะแบบ โผล่ขึ้นมาอย่างนี้ ทำความเข้าใจกับการปิด ของมันนะครับ นี่ครับ click160 ปิดเบาะยาก ไม่ยากครับ ไว้มีอะไรสอบถามก็ ถามกันมาได้ครับ คอมเมนต์มาครับ ผมมาทำคลิป ให้ดูเรื่อยๆเกี่ยวกับรถคันนี้นะ ว่างครับไม่มีอะไรทำ ก็ มีอะไรแนะนำคอมเมนต์มาได้ครับขอบคุณ คอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะครับที่แนะนำ ติชมอะไร ก็ขอบคุณครับ โอเค การปิดเบาะก็ประมาณนี้ครับ เบาๆมือครับ อย่ารุนแรง ค่อยๆลง ปึ๊บ ลง พอถึงที่กดแท็บ วางลงพอถึง พอถึงนะกดเข้าไปแค่นี้ครับ อย่ากระแทกครับแล้วก็อย่าไปตบ อย่างนี้ ไม่เอาเดี๋ยวน้องเจ็บครับ ครับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ